ที่สำคัญกว่านั้นก็คือในปีนั้นท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นได้มีคนของสำนักคังเฉียงตกตายไปเป็นจำนวนมากและโลเยว่านก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนแบบนี้ควรค่าที่จะสงสารงั้นหรือ ถ้าหากเขาน่าสงสารงั้นคนที่ตายเพราะเขาคงน่าสงสารยิ่งกว่า เมื่อกลับมาที่สำนักคังเฉียงจางอยู่ก็ได้บอกกับอูเฉินทันทีอูเฉินข้ามีเรื่องต้องรบกวนเจ้าข้าอยากให้เจ้าส่งคนไปที่เมืองตงโจวเพื่อตรวจสอบบางอย่าง เรื่องตู้รั่วหยุนหรือขอรับอูเฉินฉลาดเป็นอย่างมากตอนที่ได้ยินคำพูดของจางหยูเขาก็เข้าใจทันทีว่าจางหยูหมายถึงอะไร จางหยูพยักหน้าและกล่าวว่าส่งคนไปตรวจสอบหน่อยข้าอยากจะรู้ว่าตู้รั่วหยุนหนีไปแล้วจริงหรือไม่ถ้าหนีไปแล้วความน่าจะเป็นที่มันจะไปซ่อนตัวคือที่ใดแต่ถ้ามันยังไม่หนีข้าจะไปที่เมืองตงโจวด้วยตัวเอง อันที่จริงแล้วจางหยูก็พอจะคาดเดาผลลัพธ์ได้แต่ยังไงซะเขาก็อยากจะส่งคนไปพิสูจน์มัน อูเฉินพูดขึ้นด้วยความเคารพตกลงข้าจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้ ดีจางหยูโบกมือ อูเฉินไม่พูดอะไรต่อเขาหันหลังแล้วรีบเดินออกจากสำนักมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของตน หลังจากจัดการเรื่องราวของตู้รั่วหยุนเสร็จแล้วจางหยูก็หันไปมองศิษย์คนอื่นๆแล้วพูดขึ้นเซียวเหยียนเซียวซินจิ้งจอกพันหน้าอาจารย์โอพวกเจ้าสี่คนอยู่ต่อส่วนคนที่เหลือกลับบ้านกันไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ งั้นข้าขอตัวลาก่อนเจ้าสำนักอู่โม่เติ้งชิวฉานหลินหมิงและคนอื่นๆต่างก็โค้งตัวให้กับจางหยูด้วยความเคารพ พี่เจ้าสำนักข้าอยู่ต่อได้หรือไม่อูซินซินตาเป็นประกายอ้อนวอน นางคอยเหลือบมองไปที่จางหยูอยู่บ่อยๆแต่อันที่จริงแล้วนางมองไปที่เสี่ยวหรานที่น่ารักต่างหากมังกรน้อยน่ารักมากท่าทางเซ่อซ่าของมันทำให้นางละสายตาไปไม่ได้เลยตลอดทางอูซินซินก็เอาแต่มองไปที่อ้าวเสี่ยวหรานแม้แต่ตอนที่โลเยว่านถูกฆ่านางก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย เสี่ยวหรานที่โดนจ้องมาตลอดเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมานิดๆนางขดตัวอยู่ที่ไหล่ของจางหยูพร้อมกับตัวสั่นเล็กน้อย ไม่ได้รีบกลับไปได้แล้วจางหยูแสดงสีหน้าขึงขังไม่ต้องสงสัยเลยว่าจากน้ำเสียงของเขาแล้วนางไม่อาจจะโต้แย้งได้ อูซินซินร้องอื้อออกมาด้วยความผิดหวังก่อนจะหันหลังแล้วก้าวออกไปด้วยความไม่เต็มใจ หลังจากที่อูซินซินจากไปแล้วจางหยูจึงหันกลับมาและคืนแหวนให้กับเซียวเหยียนเซียวเหยียนแหวนวงนี้จงรักษามันไว้ให้ดีๆนะ ผ่านไปสักพักเขาก็มองไปที่โอเสินเฟิงแล้วกล่าวว่าอาจารย์โอท่านต้องอยู่กับเซียวเหยียนไปก่อนเนื่องจากท่านยังบาดเจ็บอยู่ ฉะนั้นท่านต้องอยู่ในแหวนเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บหลังจากที่บาดแผลหายดีแล้วข้าค่อยหาที่อยู่ใหม่ให้กับท่าน หาเซียวเหยียนพลันเปลี่ยนสีหน้าไปทันทีเจ้าสำนักไม่นะถ้าหากอาจารย์โอดูดซับปราณที่ข้าบ่มเพาะขึ้นมาอีกละจะทำยังไง ทันใดนั้นโอเสินเฟิงก็แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาเขาถลึงตามองเซียวเหยียนอย่างโมโหเซียวเหยียนเจ้าจะดูถูกตาเฒ่าผู้นี้เกินไปแล้วตาเฒ่าดูเหมือนเป็นคนเช่นนั้นหรือ ไม่ใช่ว่าท่านทำมันหรือไงเซียวเหยียนสลดแต่ก็ยังพึมพำออกมาแถมยังทำมันมาหลายปีแล้วด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นโอเสินเฟิงก็ชะงักใบหน้าของเขาแสดงอาการเก้อเขินออกมาตอนนั้นข้าถูกสถานการณ์บีบบังคับเข้าใจไหม เมื่อเห็นหนึ่งแก่หนึ่งหนุ่มถกเถียงกันจางอยู่ก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ออกมาดีสุดท้ายเขาก็ตีสีหน้าขึงขังเอาตามนี้แหละไม่ต้องทะเลาะกันอาจารย์โอข้าจะหาทางช่วยเจ้าฟื้นฟูตัวเองให้เร็วที่สุดระหว่างนี้เจ้าไม่ควรกินปราณของเซียวเหยียนส่วนเซียวเหยียนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อาจารย์โอเป็นคนดีเขาไม่คิดจะทำร้ายเจ้าหรอก เซียวเหยียนได้แต่ตอบตกลงก็ได้ แม้ว่าเขาจะไม่พอใจ แต่ในเมื่อจางอยู่พูดออกมาแล้ว เซียวเหยียนก็ได้แต่ตอบตกลงเท่านั้น โอเสินเฟิงยิ้มออกมาเล็กน้อยพลางลูบหนวดของตัวเองไปด้วยไม่ดูดก็ไม่ดูดสิเขารู้ว่าถ้าหากตัวเองดูดลมปราณของเจ้าหนูนี่น้อยลงเซียวเหยียนจะรู้ตัวได้อย่างไร ตลอดหลายปีมานี้เขาแอบกินปราณของเซียวเหยียนอย่างเงียบๆนับได้ว่าทำจนช่ำชองแล้ว แน่นอนว่าขิงน่ยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ดโอเสินเฟิงภูมิใจในตัวเอง หลังจากที่จัดการเรื่องของโอเสินเฟิงและเซียวเหยียนแล้วจางอยู่ก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าและเซียวซินเอ๋อจิ้งจอกพันหน้าเซียวซินเอ๋อพวกเจ้าเลือกจะอยู่ด้วยกันหรือแยกกันก็ได้พวกเจ้าเลือกได้ด้วยตัวเองที่พักของเรามีเพียงพอ ในยุครุ่งเรืองของสำนักคังเฉียงพวกเขามีศิษย์มากกว่าหมื่นคนขึ้นไปพวกเขาเป็นชาวทะเลทรายแต่ไม่อยากจะเดินทางไปไปมามาระหว่างบ้านกับสำนัก ดังนั้นจึงตัดสินใจพักที่สำนัก ดังนั้นในสำนักคังเฉียงจึงมีหอพักหลายสิบตึกซึ่งเพียงพอรองรับเหล่าศิษย์นับหมื่นได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นจิ้งจอกพันหน้ากับเซียวซินเอ๋อก็หันมามองหน้ากันแล้วพากันตัวสั่น แยกกันดีกว่าจิ้งจอกพันหน้าและเซียวซินเอ๋อตอบออกมาเป็นเสียงเดียวกันจนถึงตอนนี้ทั้งสองคนก็ยังรู้สึกไม่คุ้นเคยต่อกัน จิ้งจอกพันหน้าคิดในใจว่าจะให้ข้ามาอยู่กับมดปลวกฉีส่วนขั้นที่9เนี่ยนะนี่ข้าตกต่ำขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ให้ข้าอยู่กับจิ้งจอกนี่เนี่ยนะเหอะใครจะรู้ล่ะว่านางจะมีนิสัยแปลกๆอะไรบ้างเซียวซินเอ๋อนึกถึงท่าทางที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของจิ้งจอกพันหน้าในใจก็รู้สึกเย็นชาขึ้นมา แต่ทั้งสองก็ยังแสดงท่าทีที่สุภาพและยิ้มออกมาเหมือนไม่มีอะไร ต่อให้เป็นเทพเซียนมองลงมาก็ไม่อาจมองทะลุความคิดในใจของพวกนางได้ ผู้หญิง เซียวเหยียนเห็นรอยยิ้มของจิ้งจอกพันหน้าและเซียวซินเออร์ก็รู้สึกใจสั่นขึ้นมาไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าถึงได้รู้สึกว่าบรรยากาศรอบๆเหมือนจะมีไอเย็นแผ่ออกมา